ภายในห้องกลางดึกอันเงียบสงัด อาจารย์ดำกำลังประกอบพิธีกรรมทางไสยเวทมนต์ดำ เพื่อเรียกใช้ผีโหงพลายอีนวล ซึ่งผีอีนวลนี้ถือได้ว่าเป็นผีที่มีฤทธิเดชรุนแรงที่สุดของอาจารย์ดำก็ว่าได้ และในพิธีกรรม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ต้องเอาเลือดสดๆมาเป็นเครื่องเซ่นสังเวย เพราะยิ่งผีโหงพลายที่เลี้ยงเอาไว้ได้กินเลือด ก็จะยิ่งเพิ่มอำนาจของมันเป็นเท่าทวีคูณ นั่นแปลว่า ในศึกการดวลครั้งนี้ จะต้องมีคนได้กลายเป็นเครื่องสังเวย ของผีโหงพลายอีนวลอย่างแน่นอน โอมเอหิจิตตัง มามะภูตา พันธานัง วิกึงคะเลเอหิมะมาอาอิเออุทุสะนะโส นะโมพุทธายะ จงออกมารับใช้กู บัดเดี๋ยวนี้ อาจารย์ดำเพ่งกสิณไฟ ไปพร้อมกับท่องคาถา ตามสายวิชาที่ได้ร่ำเรียนมา หลังจากผีอีนวลปรากฏร่างขึ้นมา เสียงหมาก็เห่าหอนกันละงม กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง ท้องฟ้าเริ่มปั่นป่วน ลมพายุโหมพัดกระหน่ำ ทันใดนั้นเอง ผีอีนวลก็ได้ก้มลงไปกินเลือดในชามบวงสรวงอย่างหิวกระหาย ใบหน้าเปลอะเลอะไปด้วยเลือด แลบลิ้นยาวมาเลียรอบปาก พร้อมกับรอยยิ้มแห่งความพอใจ
อาจารย์ดำ มีอะไรให้ข้ารับใช้ รีบบอกมาได้เลย
ฮ่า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  ดีมากอีนวล รู้จักหน้าที่ตัวเองแบบนี้ข้าชอบเอ็งรีบไปทางทิศตะวันออกในป่าลึกเอ็งจะเจอกับพระธุดงค์และก็ไอ้คงเวทลูกศิษย์ผู้ทรยศของข้าถ้าเอ็งเจอแล้วก็จับพวกมันหักคอกินเสียข้าอนุญาตและถ้าเอ็งทำสำเร็จข้าจะเอาเครื่องเซ่นชุดใหญ่สังเวยเอ็งดีไหม <laughs> ผีอีนวลได้ยินดังนั้นก็น้ำลายไหลยืดด้วยความกระหาย จากนั้น ผีอีนวลก็ยิ้มสยองแล้วร่างก็ค่อยๆเลือนหายไป เมื่อยามพระอาทิตย์บอกลากับฟากฟ้า สลับกับพระจันทร์ที่ค่อยๆขึ้นมาทักทาย อันเป็นสัญญาณเปลี่ยนผ่าน ของกลางวันและกลางคืน คงเวทและพระธุดงค์ ก็ได้ปรากฏกันในป่าแถวนั้น และหลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นกันเรียบร้อยแล้วต่างคนต่างก็เข้าไปในกุฏิของตน โยมคงเวท ในคืนนี้จะไม่เหมือนกับคืนอื่นๆ ขอให้โยมทำสมาธิ ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ แล้วแผ่เมตตา ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย คืนนี้จะเป็นอย่างไรเหรอครับหลวงพ่อ คงเวทถามกลับไป แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรกลับมา ตนจึงตั้งหน้าตั้งตาทำสมาธิ แล้วแผ่เมตตาตามที่หลวงพ่อบอก ในคืนนั้นเอง จากป่าที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นมีลมพัดโหมกระหน่ำ ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงฉาน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งเต็มไปหมด แล้วผีพรายอีนวล ก็ค่อยๆปรากฏร่างขึ้นมา ห่างจากกลดของคงเวทไม่ไกลนัก คงเวทก็รู้สึกตัวได้ในทันที และหวาดกลัวในฤทธิเดชของมันไม่น้อย เหงื่อค่อยๆไหลซึมออกมา จากหน้าผากและแผ่นหลังของคงเวท ในใจของคงเวทอยากจะวิ่งไปหาหลวงพ่อ แต่ก็มีผีพลายอีนวลขวางทางอยู่
เอ็งคือโคงเวทสินะ อาจารย์ดำส่งข้ามาให้มาเอาชีวิตเองโทษฐานที่เนรคุณอาจารย์ ไปเข้าพวกกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
ทันใดนั้นเอง ผีอีนวลก็จู่โจมไปในกลดของคงเวท คงเวทปาข้าวสารเสกไปที่ผีอีนวล เมื่อผีอีนวลโดนข้าวสารเสกของคงเวท ก็สะดุ้งหงายหลังไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เหมือนกับปาใส่ต้นไม้ก็ไม่ปาน
วิชาพื้นๆแบบนี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เอา ไหนมีวิชาอะไรก็โชว์มาสิ
คงเวทได้ยินผีอีนวลท้าทายดังนั้น ก็มุดออกมานอกกลด แล้วหยิบคันธนูอาคมคู่ใจขึ้นมา โอมนะโมพุทธายะ สิทธิวโจ มะตะลาชติ เพียง แล้วก็หยิบลูกธนูออกมาอธิษฐานจิตจากลูกธนูธรรมดา แต่เมื่อคงเวทบรรจุคาถาลงไปแล้ว กลับทำให้ลูกธนูนั้นกลายเป็นลูกธนูไฟอาคมทันที
มีวิชาดีเหมือนกันนี่ ถึงว่าอาจารย์ดำจึงได้แค้นหนัก ที่เอ็งทรยศท่าน แต่ของแบบนี้ก็ยังคงทำอะไรข้าไม่ได้อยู่ดี
เมื่อลูกธนูไฟกำลังพุ่งเข้ามาหาพลายอีนวล จู่ๆลูกธนูไฟก็หยุดชะงักกลางอากาศจนล่วงหล่นลงกับพื้นดิน จากนั้นผีอีนวลก็ยกมือขึ้นมาพนมท่องคาถาก็ได้ปรากฏลูกไฟขึ้นมา พุ่งไปหาคงเวทด้วยความเร็ว คงเวทไม่ทันได้ตั้งตัว จึงถูกลูกไฟนั้นพุ่งชนเข้าอย่างจังแต่ลูกไฟนั้นก็ไม่ใช่ลูกไฟธรรมดาทั่วไปกลับแฝงเอาไว้ด้วย วิชาหนังควายของอาจารย์ดำ คงเวทร้องเสียงหลง หลงไปดิ้นกับพื้นด้วยความทรมาน ความเจ็บปวดนั้นเปรียบเสมือนกับว่ามีคนเอามือล้วงเข้ามาที่ท้อง บิดไส้ของตัวเอง แต่พอตั้งหลักได้คงเวทจึงได้รีบหยิบว่านยาอันเป็นสมุนไพรเสกที่ตนพกติดตัวตลอดเวลา ขึ้นมาเคี้ยวกิน คงเวทเห็นว่าวิชาของตนทำอะไรไม่ได้ จึงรีบกลับเข้าไปในกลดอีกครั้งหนึ่งเพื่อตั้งจิตให้ดำรงมั่น ตามที่พระธุดงค์ได้สั่งเอาไว้ ผีพลายอีนวลหัวเราะด้วยความสะใจ แล้วก็ยื่นมือยาวเข้าไปในกลดของคงเวทเพื่อที่จะหักคอ สัพเพสัตตา สุขิตาโหนตุ นินทุกขา อเวลา อัพยาปชา อนีคา สุขีอัตนัง ปริหะลันตุ หลังจากสิ้นเสียงแผ่เมตตา กลดของคงเวท ก็ค่อยๆมีแสงพุทธคุณฉาบเอาไว้ และเมื่อผีพลายอีนวลเห็นว่า ไม่สามารถทำอะไรคงเวทได้ จึงได้หันไปหาพระรูปนั้นแทน มันจ้องมองด้วยสายตาเครียดแค้น แล้วก็กรีดร้องสุดเสียงด้วยความโมโห บรรยากาศรอบๆเลวร้ายขั้นสุด ลมพายุพัดโหมกระหน่ำ ด้วยแรงฤทธิ์ของผีพรายอีนวล ก่อนที่มันจะวิ่งเข้าใส่พระธุดงค์สุดกำลัง แต่ก็ไปได้เพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้น มันก็ต้องหยุดร่างของมันลง เมื่อมันได้เห็นใบหน้าของพระธุดงค์รูปนั้น ขาทั้งสองข้างไม่อาจฝืนยืนอยู่ไหว ต้องล้มทรุดตัวลงกับพื้นดิน มือทั้งสองข้าง ยกขึ้นมาพนมช้าๆโดยไม่สามารถบังคับร่างกายได้ แล้วน้ำตา ก็ค่อยๆไหลอาบแก้มของมัน มันจำได้ ภายในรัศมีธรรมมันผ่องใสของพระรูปนั้นก็คือใบหน้าของลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของมันนั่นเอง เมื่อพระธุดงค์เห็นดังนั้น ก็ได้ลืมตาขึ้นมา มองร่างของผีพรายอีนวลด้วยความเวทนาสงสาร ในกองทุกข์ที่มารดาของตนได้รับ บุญอันใดเราปฏิบัติดีแล้ว ขอบุญนั้นจงเกิดกับมารดาของเราด้วยเทอญ ร่างของผีพรายอีนวล ก็ค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นร่างคนธรรมดา รูปกายผุดผ่อง ส่งยิ้มให้กับพระรูปนั้นอย่างอบอุ่นในบุญกุศล ที่ได้เห็นลูกชายบวชอุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนา แล้วร่างของนวล ก็ค่อยๆสลายไปสู่สุคติภูมิ คงเวทได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็ต้องก้มลงกราบหลวงพ่อด้วยความศรัทธา และปฏิญาณตนว่าต่อไปนี้ เขาจะละทิ้งเวทมนต์คุณไสยทั้งหมด ใช้เพียงแต่พุทธคุณ และพลังเมตตา เพื่อที่จะได้เข้าถึงธรรมอันสูงสุด เหมือนกับหลวงพ่อ ที่บ้านของอาจารย์ดำ จู่ๆเทียนที่จุดทำพิธีก็ดับลง แล้วตัวอาจารย์ดำ ก็กระอักเลือดออกมากองโต เพราะของที่ส่งไปนั้น ได้ย้อนกลับเข้ามาหาตัว
ถึงตัวกูจะตายกลายเป็นผี กูก็ขอจองเวรกับพวกมึง ไปทุกภพทุกชาติ